เคยเห็นแต่เขาใส่เตาอบ
Hear the night storm young. Feel my soul wrap the fear through the dust into archlight.
แล้วก็
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
เออ
มันเริ่มจะคนแล้วนะ ครึ่งชั่วโมงถึงไหม
ถึง
ถึง แล้วนาขาย
แต่ไฟมันแรงไม่ช้าแต่นี่ไฟมันแรงกัน
ขายถาดกี่ร้อย
ห้าร้อยยี่สิบผมจะได้นี่ถูกขายแล้วห้าร้อยสี่สิบอ่ะ
โอ้
อืม ไข่แพงไข่ขึ้นน้ำตาลขึ้น
โอ้ แล้วใครไป อืม
อืม ก็หยุดสักคราวแล้วก็พาออกไปขายกันกันนะ
ก็มันมีคนสั่งอยู่ก็ปอกไปแล้วก็เอาไป
ไม่ต้องปอกปอกมัน
จ้ะแต่มันทำกันมันมีกะทิแช่ฟิตอะขายอยู่ แต่ว่าทำมันนอน
อืม นอนดึกอ่ะ
นอนดึก <laughs> แล้วก็ตื่นเช้า
อืม
แล้วมันก็ต้องเตรียมของยายชิดต้องให้อาหารตอนเช้าอ่ะ
ต้องดูแล นี่รถเธอเนี่ยรถยนต์น่ะ
นะ เขามาช่วยกัน
โหดก็มาทำไมกันตัวใหญ่ ตุใครมาคนหมด ต้นเคลียร์เคลียร์
เคลียร์สี่ด้าน การเบาไฟ
ไฟก็ฐานก็แรงดีเลย
เบาไฟโดยการเขี่ยรอบรอบนอกอะ เป็นการอบ ห้าร้อยสี่สิบบาท หม้อแกงหม้อแกงอย่างอื่นธรรมดาก็ราคานี้อะ
อืมเหมือนกัน แล้วอื่นก็คล้ายมาก
เอาถ่านไว้ข้างบน หาคนทำไม่กี่คนแล้วเนาะเดี๋ยวนี้
เอามึงยังอยู่แย่ยืนออกไปนู่นเลย เดี๋ยวนี้มันไม่หอม
อ๋อ
อบมันอบได้อย่างนั้นแหละแต่มันไม่หอมมันไม่ไร กินไม่เลยมันเผาเนาะ
อืม การเบาไฟก็เขี่ยไฟมารอบข้าง
อืม
แล้วก็ทำให้หน้ามันสุกโดยการเอาถ่านไว้ข้างบน
แล้วก็ข้าวหนม
เอาเปลือกมะพร้าวสุมด้วย
อืม
หน้าของไฟก็อยู่
อืม
แล้วไฟมันจะติดเปลือกมะพร้าวไหม
อันติดข้าวมันจะได้นานเนี่ย
อ๋อหน้ามันจะได้สวย
อืมจะได้แดง
มาไม่เหลืองอ่ะมาให้นาเหลืองเนี่ย
อ๋อ <laughs> ครั้งแรกของหนูว่าไม่รู้เรื่อง <laughs> อืม
มาหัวนิดหน่อย จะไม่เดือด เออ
อืม
เริ่มเดือดแล้วเนี่ย
หม้อแกงถั่ว
โอ้ยแต่ทางหน้าเรื่องอยู่ตรงก็โลไม่ได้เลือก
หืม
ไปโกงก็มุมอ่ะ
ของมุมไหน
อ๋อรู้บกงก็มุม ว้ายเนาะ
พี่คนนี้ น้องคนนี้ตายพี่คนนี้ คนนี้แล้วไอ้หมาทุกท้อง
แล้วหมาคนสุดท้อง
วันนี้คนนึกไอ้หนูจะโทรมาเห็นโทร นึกโทรแม่มาอยู่กับป้าที่ สงสัย นู่นตรง ไอ้นุ่มก็โทรมา
ชุบไฟมันเด็กดีอ่ะ ชุบไฟมันเด็กดีอ่ะ
อืม ไอ้มันอ่ะ บอกกูก็ไม่ได้เอามันให้บอกไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยไม่ช่วย
กูอยู่บ้านกูรำคาญก็รู้จะไปไหนบอกกูไม่อยู่กันอ่ะ บอก
ช่วยเขาใช่ไหม
อืมทุกวัน
เราบอกว่าหนึ่งทีแรกบอกว่ากูไปคนนะกูรำคาญก็รู้จะไปไหน
เออ กี่สำรับอ่ะเขาจัดอ่ะนะ
เจ็ด
เจ็ดสำรับจำกับข้าว
อันนี้มึงใส่น้ำตาลสามกิโลอันนอก
ที่ว่าช้อนหัวใส่อ่ะอันนั่นแหละ
อันนั้นน่ะจะไว้หมุนเหนียว
เออ ถ้าไม่ต้อง
และถังก็สี่กิโล
ฮะ ก็มึงให้กูใส่สองโลไม่ใช่
ฝาไอ้นั่นก็เพีย หก
อ่ะมึงได้มึงเปล่าก็มึงให้ใส่แค่นั้นแล้วช้อนใส่
น้ำน้ำตาลน่ะน้ำตาลสองกิโลใช่ไหม
เออ
หกหกสี่สี่หกห้าสามสิบ
อันเนี้ยสามกิโล
มัน ข้าวเหนียวกิโลกูลืมไปแล้ว
อืมเจ้าก็ว่ากี่ถุงอะ ก็มึงให้กูช้อนหัวถี่ใส่ไหม
อืม
กูก็ช้อนช้อนหัวถี่ใส่กูก็คนคนคนกันนั่นแหละ
มัน
น้ำเทียมมันต้องขูดต้องคั่น
เองอ่ะชา อ่า
ชาตอนเตรียมกะทิ
ใช่
มันก็ฝ่ายลายเรื่องกันเนาะฝ่ายจะได้กินน่ะ
ใช่มันได้เรื่อง
ต้องได้รอ
เออมันติดดีเนี่ย
ลมมันแรง
แต่ทานไอเนี่ยมันแรงดีเนี่ย
อืมแม่ทาน
ทานกงกลางเหรอ
แม่ทานแรงนี่ด้วย
ทานบ้านใครอ่ะ
ร้อนดีวันไอ้ลูก หลานที่พินมันลูกไอ้ไอ้ปุ๋ย ไอ้บอย ฐานบ้านไอ้บอย
บ่อย
โอ้ย สมัยก่อนนะเขาเป็นตัดเหลือง
ๆไอ้ใหญ่
ยายให้กินโคตรไทยมันไปเที่ยวดูโต๊ะดูอะไรพวกนี้
มันอบกันนะ
ใช่เขาอบคนเสร็จแล้ว
ไม่เครื่องอบเลย เราไม่ได้ทำเป็นอาชีพอย่างเขาอบไม่ได้หรอก
อืม
แพงแต่หาเครื่องอบใหญ่ๆอ่ะ
ขับไฟแล้วก็ชูด
ใช่กินเกลี้ยง แล้วมันได้เท่าไรแล้วกินหมด
หวังป่ะ
มาว่ามันแบบว่า
มันยังไม่ถึงเวลาไปมั้งมันยังร้อน
ไปตอนสามโมงต้องไปแต่ก็เตรียมพร้อมแน่
เออ อ๋อ เขาเกาะกันแน่นเนาะสองคนอ่ะ
โอ้มันต้องทำเกี่ยวลูกโอ้อะไรไม่ได้สาวนะ
นะคะ
เออ มันทำไม่
แล้วเป๊กอะ
เก็บทำงานกับคนอะไรไปไหนไป
ใช่ไหม แล้วลูกก็ยังเรียนอีกคนน่ะเนาะ
เออโต
เป็นโกอะเนาะ
ไปไหนนอนเนี่ยมั้ง
แล้วโนก็เนี่ยภาระมันน่าจะดีเนาะ
ไปถึงแม่
เอาลูกลุงนกเขาเล่นอยู่
ไป ไป บายนี่กลับอยู่เนี่ยก็หวางอ่ะที่แต่ก็หวาง
ได้ความทุกข์แต่ละของหนูก็มองว่ามันไม่มีภาระอะไรเท่าไหร่แล้วนะที่จะต้องแบบทำอ่ะ ทำไมก็ทำกันไม่ได้หยุดขนาดนี้
มีภาระอะไรโนโกยา แต่ไม่เคยเอาเขามาพูดหรอก
เออเออหนูเข้าใจว่าทำไมเขา ได้เล็กได้
ยัง